ขายบ้านรีโนเวทใจกลางเมืองพิษณุโลก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอล เงียบสงบเหมาะสำหรับให้อยู่พักอาศัย ตั้งอยู่ที่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก บริเวณหน้าบ้านจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีต สามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกสบาย ส่วนตัวประตูทางเข้าจะเป็นประตูรีโมท ใช้ระบบไฟฟ้าช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับบ้าน บ้านหลังนี้จะปูกระเบื้องเต็มพื้นที่ทั้งหลัง ทำให้ง่ายต่อการดูแลรักษาความสะอาด บริเวณข้างบ้านมีพื้นที่ให้ใช้สอยเยอะ จะใช้เก็บของก็ได้ ถัดมาจะเป็นที่สำหรับจอดรถ จะสามารถจอดรถยนต์ภายในตัวบ้านได้1คัน บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอย 54 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น และ 1 ห้องครัวใหญ่ หลังนี้บ้านเลขที่ 159/34 บ้านพญาเสือซอย 10 เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกัน พอเราเดินเข้ามาจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ จะมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมของแถมให้แบบจัดเต็ม พร้อมติดผ้าม่านให้ทั้งหลัง ทางด้านนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นมีโซฟาไว้ให้รับชมทีวีขนาดหน้าจอ 43 นิ้ว และจะมีชั้นวางกับโต๊ะกลางห้องไว้ให้ใช้งานภายในโซนนี้จะมีกระจกรับแสงบานใหญ่ ทำให้บ้านโปร่งและรู้สึกโล่งสบาย และจะสามารถมองเห็นภายนอกได้แบบนี้เลย ถัดมาในห้องโถงจะเชื่อมกับห้องครัว ด้านบนเพดานจะเป็นฝ้าหลุม พร้อมติดตั้งไฟให้แบบสวยงาม และจะมีพัดลมติดผนังในโซนนี้ด้วย ภายในห้องครัวก็จะมีโต๊ะทานอาหารให้1ตัว มีเคาน์เตอร์ครัวขนาดใหญ่พร้อมติดตั้งเตาแก๊สแบบ2หัวไว้ให้ใช้งาน และตรงเคาน์เตอร์ครัวจะมีช่องเก็บของให้ พร้อมมีช่องระบายอากาศ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนแรกกัน ห้องนี้จะเป็นห้องนอน master bedroom จะอยู่ในโซนหน้าบ้าน ภายในห้องนอนจะมีเตียงขนาด 5 ฟุตให้ พร้อมติดตั้งแอร์ไว้ให้ใช้งานและมีห้องน้ำในตัว ห้องนี้จะมีขนาดกว้างมาก มีหน้าต่างรับแสง3ด้านพร้อมติดตั้งผ้าม่านให้อย่างสวยงาม ห้องนี้ก็จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายน่านอนสุดๆ หน้าต่างบานนี้จะสามารถมองออกไปด้านหน้าบ้าน และเปิดออกมาก็จะเจอกับแปลงดอกไม้ขนาดเล็กไว้ให้รับชมได้อย่างเพลิดเพลิน ถัดมาจะเป็นห้องน้ำ ภายในห้องน้ำก็จะมีตัวดูดอากาศและติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ใช้งาน และในส่วนของสุขภัณฑ์ก็ติดตั้งให้ใหม่ทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง จะอยู่ติดกับห้องโถงและห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ภายในห้องน้ำก็จะมีตัวดูดอากาศและติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกเช่นกัน ถัดมาด้านหน้าห้องน้ำก็จะอยู่ติดกับห้องขนาดเล็ก เหมาะกับการทำห้องนอนสำหรับเด็ก หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ ภายในก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ ติดผ้าม่านพร้อมเดินสายไฟไว้ให้สำหรับติดแอร์ เดินออกมาก็จะเจอกับประตูกระจกหน้าบ้าน จะติดตั้งผ้าม่านแบบ2ชั้น สั่งตัดแบบอย่างดี ถัดไปเราจะไปดูห้องนอนห้องที่3เป็นห้องสุดท้าย ห้องนี้ก็จะอยู่ในโซนหลังบ้านจะอยู่ติดกับห้องครัว ภายในห้องก็จะมีเตียงขนาด 5 ฟุต พร้อมติดตั้งแอร์ให้อีกเช่นกัน และจะตกแต่งด้วยรูปภาพให้อย่างสวยงามเลย ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัว ภายในห้องน้ำก็จะติดตัวดูดอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น พร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นโซนด้านนอก ตรงนี้ก็จะปูกระเบื้องไว้ให้ และทำหลังคาพร้อมติดระแนงด้านหลัง สามารถทำเป็นที่ซักล้างหรือจะต่อเติมครัวก็ได้ ตรงกำแพงจะติดตั้งไฟหัวเสาจะเป็นแบบโซลาร์เซลล์ไว้ให้ใช้งานรอบๆบ้าน ถัดมาก็จะเป็นบริเวณข้างบ้านจะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ ด้านหน้าก็จะมีปั๊มน้ำติดตั้งให้อีกหนึ่งตัว และจะมีถังเก็บน้ำให้อีกหนึ่งถัง บ้านหลังนี้จะอยู่ท้ายซอย มีเพื่อนบ้านเงียบสงบไม่วุ่นวาย เหมาะสำหรับพักอาศัยสุดๆ บ้านหลังนี้จะอยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลก ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก เดินทางเข้าออกเมืองง่าย ห่างจากปากซอยเพียงแค่ 250 เมตร ด้านหน้าซอยก็จะใกล้กับเซเว่นอีเลฟเว่น โลตัสมินิ ท็อปมาร์ท และตลาดอรัญญิก สถานที่ใกล้เคียง ทางทิศตะวันตกจะอยู่ห่างจากโรงเรียนผดุงราษฎร์ 1.0 กิโลเมตร ท๊อปแลนด์ 1.6 กิโลเมตร วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ 2.0 กิโลเมตร และศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก 2.5 กิโลเมตร ส่วนทางด้านทิศตะวันออกจะอยู่ห่างจากโรงเรียนและวัดอรัญญิก 700 เมตร บิ๊กซี 2.9 กิโลเมตร และโลตัสพิษณุโลก 4.0 กิโลเมตร บ้านเดี่ยวใจกลางเมืองพิษณุโลก รีโนเวทใหม่ 100% กระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ 0623941698 หรือ 0625416224 รีบจองเลย